อ่าอย่างที่ผมบอกไปเรื่องใบก็หลังบ้านกำลังคุยกันอยู่นะครับณตอนนี้โอเคไหม
เออเข้าเข้าใจครับแต่ว่าล่าสุดน้องผมมันไปขับรถชนไดเอกอะนายนายกทำงานเร็วมากเลยอะ
อุ้ย
ไออันนี้จริงๆนะ
ยังไงเขาขับรถชนชนเด็ก
ขับรถชนไดเอก
ไม่ครับพี่ต๊อดผมผมจะบอกงี้เรื่องเรื่องบางเรื่องมันมันอันอันไหนที่มันตัดสินได้ที่มันไอ้นี่ได้ผมผมก็ตัดตัดสินไว้ก่อนครับพี่ผมอยากให้
ไม่อันนี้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 พี่เข้าใจแต่ว่าเวลาพวกพี่โดนอะในมุมพวกพี่โดนอะสำหรับพวกพี่อะมันมันโดนเลยไง
ของของ ผมด้วย มัน
มันไม่เคยนานขนาดเนี้ยเข้าใจปะ
พี่มัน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 ไม่ใช่ว่าพี่โดนเลยแก๊งแก๊งอื่นก็มีโดนโดนเหมือนกันพี่
ตอนเวลาพี่โดนอะจบ story มาปุ๊บวันสองวันมันโดนเลย แต่รอบเนี้ยมันล่ำไปสองอาทิตย์แล้ว แล้วมันยังไม่มีความคืบหน้า แล้วน้องมันก็มาถามพี่แล้วพี่ควรตอบน้องว่ายังไงอะ ไปคุยข้างหน้าบาไปคุยข้างหน้าบาไปคุยข้างหน้าบา
ไปข้างหน้าเนาะ
ห่อต่อได้ตีต่อนะพี่แต่ตำรวจ
พอแล้วเลียว
ไม่
คุยข้างหน้าก่อน
เพื่อนเราห่ออยู่ไหมเหรอ
ไม่ห่อไม่ทันแล้ว
ไม่เพื่อนเราห่อแล้วไงพี่ แล้วทำไงพี่ศพอะ
ทำใจก่อนปล่อยไปเลยปล่อยศพโปรเตเมียเลย
ทำทำใจนะ
มันสวะตัวมันอะ
<laughs> สวะเนาะ
อืม
น้องน้อง
เฮ้ยเอ้ยไม่ไม่ขอคุย
น้องเลิฟพี่นี่บักมี่อ่ะน้องเลิฟพี่นี่
ไอ้มี่เหรอปล่อยเลย
พี่บัก
ไอยพี่พี่อยากอยากจะถามว่าไอเขาเรียกว่าอะไรวะไอไอคนที่มันแจ้งใบอะไหนไหนมึงส่งหลักฐานให้กูดูดิที่มึงส่งโลกันอะไอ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 บัสอยู่ปะ
อยู่อยู่เบอร์อะไรพี่
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ที่ไอมิวมันส่งโลมาให้มึงอะ
ได้ได้ไปหนึ่งพี่
ซ่อมให้หน่อยซ่อมให้หน่อย
ไม่มีกล่องอะไรพี่ เอาไปไหนอ่ะ เอ้ยมีใครมีกล่องว่าซ่อมรถดิ มีใครมีกล่องซ่อมรถดิอันนี้
ไอวินมึงมึงมึงห่อมาเหรอ
ไม่เดี๋ยวผมกลัวตำรวจมาโรยตัวมาไงพี่ผมเลยเอา
ปล่อยมันไปเลยมันห่อไม่ทันแล้ว
เอาไปทิ้งเลยพี่เอาไปทิ้งน่ะ
ไม่ทันเหรอ
เขาเขาหน้าบ้าน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันมันชุบไปแล้วรอบนึง
อ๋อ
ตำรวจเขาชุบไปแล้วรอบนึง เอาไปทิ้งเขาหอนะ
ในบ้านมาหลับวิน
ไปไว้ในบ้านเลยเอาไปไว้ในบ้านเอาไปไว้ในบ้านพอแล้วรีบลงมาคุยกัน
เอาเขาก็มาบุกบ้านดิพี่ตำรวจ
มึงให้มันบุกไปถวดเราก็ไม่ต้องทำอะไรไง
อ่ะไม่ลงละดูดิ
ที่ว่าที่ซ่อมประตูหมดนะพี่เหลือสองอัน
สองชั่วโมง
มาส่งมาส่งมาสี่อัน
มันก็ไปแย้งให้นายกดูดิ ส่งให้นายกดูดิ
มิวมาส่งไปแล้วพี่มิวมาส่งอันนี้ไปแล้ว
อืม ไม่บอกเขาลงหัวมาดิเขาอยากถามเรื่องอะไรกูอยากถามเขาด้วยเหมือนกัน
เออให้เขาลงหัวไปดิ ticket เลยบอกนายกลงหัวไอดีใครก็ได้คนนึง
ticket เลย ticket เลยค่อย
มันร้องอะไรมันมันร้องว่ามันมันร้องว่าอะไรนะมันจะมันจะร้องว่าเราแบบรู้ได้ไงเหรอ เอาคำเนี้ยกูอ่ะควรถามมันกูอ่ะควรถามมันมากกว่าไอตอนเล่น story อ่ะมันอ่ะรู้ได้ไง
ว่าไงบาสว่าไงว่าไงว่าไง
เปิดไปตอนนี้นายกเขาว่าไง
ไหนนายกอยู่ไหน
แล้วเขาไม่ได้ว่าอะไรพี่เขาปิด ticket ไปแล้วอ่ะ
เอ้า
เขามาขอคลิปเพิ่มแล้วเขาก็ผมบอกไปว่ามันไม่มีก็เขาก็ปิด ticket ไปเลย
ก็ก็ดูดิก็ดูเวลาดิก็ให้เขาดูเวลาเลยที่มึงส่งโลไป
ผมบอกแล้วว่าให้ผมไว้ผมบอกแล้วว่าให้เขาเช็ค log เลย
อืม
หมายก็เดินเรื่องไวอย่างวะ
ไม่ทุกวันนี้มันมันแบบขนาดนี้เลยเหรอวะเรื่องต้องถึงต้องถามนายกเลยเหรอว่าเพื่อนมาได้ไงอ่ะ
เออกูกู
แบบเวอร์จัดเลยเนาะ เล่นเล่นในเกมอ่ะอันนี้มันถึงนายกมันไอ้นี่แล้วนะพี่
สุดๆแล้วอ่ะ
เออมันร้องแบบไร้สาระจัดเลยแบบ ควาย
ต้องโง่ขนาดไหนเล่น story เสียอาวุธหายต้องโง่ขนาดไหน
ต้องง่วงขนาดไหน
ไม่ไอ้ง่วงไม่เข้าใจไอ้โง่ดีกว่า พวกมันบอกประเทศคนน้อยๆล้างๆเอาก็เป็นเพราะพวกมันนั่นแหละถูกไหมล่ะ ไม่ใช่เพราะพวกมันเหรอ ที่มันเลื้อนอยู่อะ เนาะ มึงเห็นไหมล่ะตอนที่มันตีกับเราแก๊งอื่นเขาไปเล่นหูกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยนะห้าห้าอะไรเขาไปกันตึมเลยนะ ขนาดบอลเทนที่เขาแบบขึ้นสี่สิบมาเขายังละอา เขาบอกกับผมอะยังละอา แค่ไหนอะถึงขายเงินแดงให้ตามจริงเขาก็อยากอัพบ้านเหมือนกัน แขวนอีกแล้วเอาแขวนดิรออะไรอะ ไม้แขวนเสื้อรู้จักปะ เออ มึงร้องดิมึงกรีดร้องออกมาก็บอกให้มึงกรีดร้องกรีด แม่งพูดอีกแล้วแม่งอะไรหนาวะไอ้ตาพูดอีกแล้ว แม่งเอ้ยพูดความจริง
วันนี้วันเกิดผมอวยพรให้หน่อยครับพี่
และเรื่องโปรอะไร
Happy Birthday ครับน้องอาชิริอาชีอาชีระ
ใครแจ้งวะ
เขาก็ที่เขาเช็คแล้วเขามันทำตัวลำใส่อ่ะ
มีมีเรื่องโปรด้วยนะพี่ตอดพี่
คือคือเขาไปเช็คเว้ยแล้วมันทำตัวลำใส่เว้ย แต่นายนายกเขาไม่รู้เว้ย
น้องน้องผมเป็นคนแจ้ง
ใช่คนโดนเลยคนโดนคนแจ้งเลย
คืออะไรวะ
โปรไงพี่
อะไรมันบอกมันบอกนายกว่ามันทำให้นายกดูแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเลี้ยงลำใส่พี่แต่ในภาพมันไม่ได้มันไม่ได้ลำเลยพี่แต่นั้นมันไปเหลี่ยมใส่นายไปเลี้ยงลำใส่แล้วเขาไม่รู้ไง
ลำแล้วภาพมันไม่ตรงอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นนายกเขาไม่เป็นพี่แล้วเขาไป test อ่ะเขาเล่นเป็นที่ไหนอ่ะ
แต่ถ้าพูดตรงๆก็คือเขาเขาไม่รู้อ่ะคือเขาไม่รู้ว่านายก
ไอ้ดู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 
แล้วแล้วในในคอมในคอมมูอ่ะผมไปเล่นเนี่ยผมเจอแบบโปรแบบนี้เลยนะผมแจ้ง
ผมก็เจอ
คอมมูลืมอ่ะ
ไปดูใน stream กูดิประมาณ
โปรที่ตีขัดได้ทุกมุมอ่ะ
เอาเอาเอางี้ให้กูลองใช้ได้ป่ะแล้วครูขอดูภาพกูได้ป่ะ ผมไปลองใช้ดูเล่นๆกับ
ผมมีตัวผมมีตัวนะผมมีนะพี่แต่พี่ต้องซื้อนะผมไม่มีนะพี่ต้องไปซื้อนะ
ซื้อกี่บาทอ่ะ
สามร้อยสามร้อยมั้ง
โอ้โห สามร้อย
ห้าร้อยเปล่า
แต่มันมีเก้าบาทอมตะนะ
สามร้อยห้าร้อยนี่แหละห้าร้อยอ่ะ
ไม่มึงดูมึงมึงมันมันมันมีย้อน stream ของกูดูอยู่กูไปเจอมาไปดูดิไปนั่งเล่นกับมันหนึ่งหนึ่ง
เรื่องเรื่องพี่ปอนเนี่ยพี่ต๊อดกักศพในบ้านเกินส่งคลิปไปแล้วไม่มีเสียงไม่รับ
โอ้โห
เคลียร์หน่อยพี่ หลักฐานมีแต่แค่ไม่มีเสียง
แค่ศพมันต้องดูรูปไม่ใช่เหรอวะดูรูปก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอแค่ศพอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยพี่พี่ปอนเขาก็มีรูป
มึงก็ไม่มันก็มึงก็มึงอย่าเพิ่งไปว่าอะไรนายกเลยมึงให้เขามาก่อนตอนเนี้ยถ้าเขาไม่มาค่อยว่าอีกแบบ เออมึงเรียกมันมาก่อน ticket ให้มันลงมาก่อน
เรียกเลยใช่ไหมปะ
ใช่
ไอ้โป้งเรียกดิ
แล้วกูเลขหนึ่งด้วยกูบอกลงหัวนะครับเลขหนึ่งเลขกูเท่จัดเลย
อืมไม่มีใครเท่เท่ามึงหรอกพี่
เฮ้ยเท่เท่าพี่น้องเท่าพี่
เออไม่มีใครเท่เท่าพี่ละ
โอเค
ขอศพตลอที่เหลือหน่อยครับ
เออไปเอาเลยครับไปเอาเลย
ขอบคุณครับ
เอาตรงปะเล่นกับยุคไอ้ไดมอนด์เฮดยุคไอ้แจ็คที่มันเคยมานี่ยังยังหนุกกว่าอีกนะ
รออะไรอะพี่
มันมีดราม่ากันจริงไหมตอนนั้นแต่ว่ามันมันไม่ได้เป็นเป็นแบบเนี้ยเข้าใจปะยังหนุกกว่าอีก
เขาอยากเป็นมาเฟียพี่
ไม่เขาก็สอนแจ็คกี้เขาสอนน้องดีอยู่ถูกไหมล่ะ
แล้วนี่ใครอะมาสอนนะ
ผมไม่รู้หรอกนะ
ลิเกข้างทาง
ก็มันก็ไปมั่วกันรวมอยู่ในบาทอะ
แจ็คมันเดิน story ดี
ยุคพี่แจ็ค story เดิน story ดีเนาะยุคสเก็ตแลนด์เดิน story เลือนนะ
โอ้โห
ไม่
มาไปน้อง
เนี่ยครับป้าป้าผมเรียกเขามาแล้วครับ
ไหน
อ้าว
ใช่ครับ
ป้าบ่อยเรียกไม่ใช่
อ่านายกครับพอดีว่าน้องโดนไอ้ ticket ไอ้ที่ถามว่าส่งโลอะครับไอ้ส่งโลมาได้ไงอะน้องมันผมมันส่งหลักฐานไปแล้วอะอันนี้คือคำตอบคือยังไงที่เขา ticket มาว่าว่าเพื่อนน้องผมว่าไปได้ไงอะเอ๊ะตามไอ้บัสมาดิไกลนิวอะ
อยู่พี่
อยู่นี่พี่เขาเขาเขาปิดไปแล้วพี่เขาปิดไปแล้ว
ไอ้ ticket ส่งส่งส่งจีใช่ไหมอันนั้น
ใช่ใช่
จัดการ
อ่าแล้วแล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
คือยังไงครับขอคำตอบหน่อยคืออย่างนั้นคือได้ส่งไหมครับ
ส่งส่งส่งครับส่ง
ไอตะทำไมโจรถึงซื้อบัตรประกันได้วะ
แล้วเราไปแจ้งเขายัง อย่างนั้น
งั้นเราจะอุ้มไปทำไมวะ
แล้วก็
สองโง่
เคสนี้เคลียร์แล้วครับ
โอเคครับแล้วไอ้เคสก่อนหน้าครับน้องแล้วน้องผมมันเรื่องกักศพเล่น story อะครับหลังจบมา
อ๋อไอไอเคสเคสที่แจ้งกันมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ครับตอนนี้หลังบ้านกำลังคุยกันอยู่ครับกำลัง
คุยกันนานไหมครับพี่
ประชุมกันอยู่ครับ
จะสองอาทิตย์แล้วนะครับ
ครับผมครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
พี่พี่เจเล่ครับพี่เจเล่แล้วแล้วเรื่องโปรล่ะครับพี่
เรื่องโปรโปรไหน
ใช่ครับไอของม่อนนะครับ
ของม่อน
ไม่นายกเขาบอกว่าอ่าตอนนั้นนายกอ่ะโดเขาเขาบอกแล้วว่าอ่าเขาเขาเล่นให้ดูแล้วอืมเขาทำได้เขาเล่นให้ดูแล้วแล้วเรามีอะไรมาแย้งเขาไหม
คือมันที่เขาทำมันมันไม่ใช่
ไม่มันคือคืออันของของม่อนเคลียร์เคลียร์ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เขียนะครับ ไม่เขีย
อันนี้ผมผมถามนายกได้ไหม
คือน้องมันจะอธิบาย
รู้รู้รู้จักทริกอาวุธใช่ไหมครับอันเนี้ยรู้รู้จักใช่ไหม
อันนี้ผมพูดตรงถ้าถ้าถ้าถามส่วนตัวผมนะผมผมไม่ค่อยได้ผมไม่เคยลง
เขาไม่เคยเล่นหรอกแต่ว่าต้องเราเราลองทำให้นายกดูดิ
แล้วแล้วแล้วคนที่ไป test อะครับวันนั้นอะรู้เหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่าไม่รู้
คนที่ไป test
ก็ที่พี่บอกว่าให้เขาทำให้ดูอะ
ใช่
น้องน้องน้องผมมันก็จะไปเช่าแล้วทำให้ดูเหมือนกัน เพราะว่าเอาน้องมันจะสื่อประมาณว่า คือมัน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 หลอกตานายกอะไอ้ตรงที่ทำให้ดูอะถูกไหมโฮป
ไม่ไม่พี่ตอนพี่คือคือไอ้ดีมันทำคลิปเปรียบเทียบแล้วพี่ มันมีคลิปเปรียบเทียบน้องไอดีอะ
ที่ที่ไป test ครับโดนโดนมันหลอกครับ
ใช่
มันไปเลี้ยงลำใส่นายกอะครับโดนมันหลอกใช่จริงๆมันไม่ใช่ภาพลำมันทำได้ไงไม่รู้
ผมถึงถามไงว่าคนคนที่ไป test วันนั้นคือรู้รู้เรื่อง trick อาวุธใช่ไหมครับ หรือว่าไม่รู้แล้วก็เอออตามไป
คนที่เป็นเหตุคือยังไงก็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 คือวันนั้นก็ให้ให้ให้ม่อนมาไอ้นี่นะมาแชร์จอมาตรวจเช็คเครื่องก็มันมันก็ไม่เจอนะ
อ่าแล้วผมยกตัวอย่างอย่างเคสคนที่ชื่อบอสเมลอันนั้นก็เช็คไม่เจอเหมือนกันครับ ถูกปะ
เพราะว่าเพราะวัน
เอางี้ดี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 ทำเป็นใช่ไหมดีก็ไปทำให้นายกดูดิ
ไอ้ดีมันมีคลิปเปรียบเทียบอยู่
เออ
ผมผมมีคลิปเปรียบเทียบอยู่หน้าเฟซอะครับ
ใช่ครับใช่
ส่งให้นายกดู
เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้
คือที่มันจะสื่อคือมันมันมันที่มึงจะบอกไอริโอคืออะไรนะที่ให้นายกดูอะที่ม่อนมันทำให้นายกดูอะ
ไอ้ตอนที่ส่งมาให้กูก็ได้เพื่อน
คืออันนี้ผมไม่รู้ต้องถามไอ้ดี
ไอ้ที่ที่ม่อนทำให้นายกตอนที่ test อะครับ คือม่อนเขาไปเลี้ยงลำใส่แล้วมันเนี่ยภาพมันมั่ว แล้วนายกก็เชื่อครับว่าอ๋อมันคือจังหวะภาพมั่วมันคืออะไรแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยครับอันนี้ผมพูดจริงๆมันไม่ใช่เลยเขาไม่ได้ลำอะไรเลยในคลิป
แล้วเรื่องพี่โรมอะครับ เรื่องพี่โรมอีกเรื่องอะ
ทำไมวะ
ที่ที่ที่ไป
เรียกเรียกตำรวจโอ
ที่ที่โดนบัฟว่าตำรวจครับทั้งที่พี่โรมไม่เคยเป็นตำรวจใน ไอ ซี นะ
มันเป็นตำรวจ โอ ซี ไง
อ่า อย่างที่ผมบอกไปเรื่องใบก็หลังบ้านกำลังคุยกันอยู่นะครับณตอนนี้โอเคไหม
เอาเอาเรื่องม่อนก่อนก็ได้มัน
เขาเขา เอ่อเข้าเข้าใจครับ แต่ว่าล่าสุดน้องผมมันไปขับรถชนไดเอกอะนายนายกทำงานเร็วมากเลยอะ
อุ้ย
ไออันนี้จริงๆนะ
ยังไงเขาขับรถชนชนเด็ก
ขับรถชนไดเอก
ไม่ครับพี่ต๊อดผมผมจะบอกงี้เรื่องเรื่องบางเรื่องมันมันอันอันไหนที่มันตัดสินได้ที่มันไอ้นี่ได้ผมผมก็ตัดตัดสินไว้ก่อนครับพี่ผมอยากให้
ไม่อันนี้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 พี่เข้าใจแต่ว่าเวลาพวกพี่โดนอะในมุมพวกพี่โดนอะสำหรับพวกพี่อะมันมันโดนเลยไง
ของของ พวกผมด้วย
ไอ้ปอเนี้ย
อืมเวลาพวกพี่โดนจบ story มามันมัน
มัน
มันไม่เคยนานขนาดเนี้ยเข้าใจปะ
พี่มัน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 ไม่ใช่ว่าพี่โดนเลยแก๊งแก๊งอื่นก็มีโดนโดนเหมือนกันพี่
ไม่ อันนั้นอ่ะพี่เข้าใจ อันนี้ที่พี่จะสื่อคือ ตอนเวลาพี่โดนอ่ะจบ story มาปุ๊บวันสองวันมันโดนเลย แต่รอบเนี้ยมันล่ำไปสองอาทิตย์แล้ว แล้วมันยังไม่มีความคืบหน้า แล้วน้องมันก็มาถามพี่แล้วพี่ควรตอบน้องว่ายังไงอ่ะอ่ะลองให้คำตอบพี่หน่อย อันนี้มันผ่านไปสองอาทิตย์แล้วนะ แล้วพี่ควรตอบน้องว่ายังไง
อันนี้พี่ผมถามเรื่องเรื่องพี่โรมก็ได้ อันนี้พี่ก็น่าจะรู้เนี่ยครับเรื่องพี่โรมมันน่าจะตัดสินง่ายสุดแล้วนะทำไมมัน
ตัดสินได้เลยนะเนี่ยผมว่าตัดสินได้เลยนะ
พี่ เพราะพี่โรมไม่เคยเป็นตำรวจ ไอ ซี นะ
ใช่ใช่
เอ้ยไอ้ดุยดุยขอชาร์จหน่อย
รถอย่างเงี้ยมันก็
ใช่อย่างที่พี่บอกเรื่อง
ไม่
มันเนี่ยมันก็ถาม
อย่างที่ผมอย่างอย่างอย่างที่ผมบอกไปครับนั่นแหละหลังบ้านกำลังคุยกันอยู่ครับเดี๋ยวจัดการให้นะโอเคนะในส่วนนี้ เดี๋ยวผมขอขอตัวกันนะครับ
ไอ้ขออันนี้หน่อยดิ
ต้องรออีกกี่สัปดาห์ครับเนี่ย
คาใจ
โน่นโน่นตัวนั้น
สุดท้ายสุดท้ายเรื่อง
ขึ้นรถ ใครมีรถขึ้นรถใครมีรถขึ้นรถ
เรื่องมันไม่เคลียร์
คุยเหมือน
สุดยอด
ปล่อยเคสอ่ะ
เออ
พี่
นั่นแหละ
พี่เห็นที่ผม
รีบชิงเลย
ผมก็ให้คำตอบน้องๆไม่ได้จะให้ผมทำยังไงอะผมให้คำตอบน้องๆไม่ได้ไหมผมก็ได้แค่ถามอะ
ออกเมืองไปนั่งดู
รวมๆกัน